สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน นี่ค่ะ วันนี้ตำน้ำพริกเห็ดค่ะพี่น้องจ๋าน้ำพริกเห็ดเฟียงหรือว่าเห็ดฟางค่ะ ยายไหมก็ อ่าคั่วพริกอย่างให้เรียบร้อยแล้วยายไหมก็สิตำให้เบิ่งเลยเลยค่ะเด้อแล้วก็ตอนนี้ก็ต้มเห็ดอย่าพายเบิ่งต้มเห็ดค่ะนี่ค่ะ เห็ดก็ต้มในหม้ออ่าแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไป หอมหอมค่ะ หอมกลิ่นน้ำปลาร้าพี่น้อง นี่ เดือดปุดปุดปุดอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ไปไปเบิ่งยายไหมตำนี่ต้มไว้ก่อนค่ะ เห็ดฟางเห็ดเฟียงนะคะพี่น้องเนอะง่ายๆ แต่มันแซ่บค่ะ กินกับผักสด ผัก ลวกค่ะแซ่บพี่น้อง จัดไปค่ะ อ่าพริกนี่หุกขั่วหอมกระเทียมพริกด้วยค่ะเด้อ ตำค่ะ ไปเบิ่งตอนมันแหลกค่ะ เนี่ยค่ะ ตำพริกประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายไหมที่ไปเบิ่งเห็ดว่าสุกหรือยัง หอมน้ำปลาร้าอะไรพี่น้องนี่ค่ะ อืม อืมหอมน้ำปลาร้า เห็ดสุกแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาเห็ดไป หั่นก่อนค่ะไปตามไปเบิ่งค่ะ ค่ะเห็ดต้มเสร็จแล้วยายไหมก็จะมาเต็มหั่นนะคะเด้อ หั่นเห็ดก่อนค่ะ อันนี้ก็ไข่ต้มค่ะกินกับน้ำพริกเห็ดค่ะพี่น้องแก้วเห็ดนะคะแซ่บๆอันนี้ก็บักเขือค่ะเขือต้ม ค่ะหั่นเห็ดเสร็จแล้วก็ที่ยายไหมก็จะมาตำค่ะพี่น้องนี่ ตำเข้ากันกับพริก เมนูสามีขึ้นอยากกินค่ะ เขาทำไม่อร่อยแล้วค่ะเมนูของอีสานนะต้องยายไหมทำ ตำให้มันเข้ากันค่ะ ถ้ามีพริกสีเขียวก็จะสวยขึ้นมาอีกค่ะอันนี้เรามีแต่พริกแดงล้วนๆค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ยายไหมตำเสร็จแล้วก็จะมาปรุงเครื่องปรุงค่ะพี่น้องค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะนัวๆค่ะนี่ ต้มเสร็จแล้วค่ะนี่ น้ำปลาร้าปลากระดีค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ นัวๆเลยสามช้อนเผ็ด นี่ แล้วก็ตามด้วยผงคนอปรุงรสค่ะ รสดีสักน้อยค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเสริม พอแล้วก็ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนตักใส่ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า ตำเยอะๆ กินไม่หมดวันนี้เราก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ได้วันหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องจ้า ตำน้ำพริกเห็ดค่ะ เราจะใช้เห็ดอะไรก็ได้ค่ะ เห็ดยายไหมก็จะใช้เห็ดเฟียงเห็ดฟางนี่แหละค่ะมันมีเห็ดปวกก็ใส่เห็ดเฟียงเห็ดฟางแทนค่ะ กินคู่กับไข่ต้มค่ะพี่น้องจ๋า นี่ไข่ต้มหลายใบเลยค่ะ ไข่ต้มกับผักสดๆค่ะ ทั้งผักลวกผักสดค่ะ อร่อยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ยายไหมก็จะเป็นเมนูพวก อ่า พวกต้มอย่างอื่นมีคู่อยู่ค่ะ แต่ไม่ได้เอามาถ่ายคู่กันค่ะพี่น้องจ๋า มีหลายเมนูค่ะ แต่ยายไหมจะนำเสนอแค่เมนูน้ำพริกค่ะ น้ำพริกไข่ต้มค่ะพี่น้องจ๋า ผักสดๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยายไหม ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กับยายไหมนำเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ยายไหมสิมีหยังมาให้เบิ่งทีละมื้อทีละวันเนี่ยค่ะ ว่ามีหยังน้อให้พี่น้องคอยเบิ่งเด้อค่ะ เด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ มื้อนี้ก็มานำเสนออาหารที่มันแซ่บๆของแซ่บคู่กับอีสานบ้านเฮาเลยล่ะค่ะ คือน้ำพริกเห็ด กินพวกน้ำพงน้ำพริกอายุยืนค่ะพี่น้องจ๋า สุขภาพแข็งแรง เป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะว่าเมนูนี้ไม่มีน้ำมันค่ะพี่น้องจ๋า ไป ไปกินแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไหมก็มาเท่านี้เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงได้กินกันอีก ไปก่อนค่ะ ไปแซ่บๆก่อน สวัสดีค่ะ